ถ้าแอนอรดีมักบ่าวรุ่นน้องคอยกสิมักสาวเถ่าทั้งเดชอุดมนี่คือกันละวะ
โอ้บ่ได้เด้ บ่ได้
ทำไม
ไม่ได้
ทำไมครับ
ก็หนูไม่ได้ชอบหนูไม่ได้ชอบบ่าวรุ่นน้องเด้
เอาแต่ร้องเพลงนี้อาการมันออกมากเลย
เอา ทุกเพลงหนูก็ร้องให้มันได้อารมณ์การร้องเพลงที่ดีคือต้องสื่อสารออกมาจากข้างในถูกไหมคะแม่
เอาขันเจ้าบ่ได้มักบ่าวรุ่นน้องแล้วเจ้ามักบ่าวรุ่นไหนขัน
ป้า
คอยแผ่ทางเบาเทา
สิมามักบ่าวรุ่นน้องมาแต่ใส่กับมาไต่กับบักเท่าๆอยู่นี่ล่ะ
โอ้สิเถ่ามันแต่ใส่บนท่านได้เถ่าดินี่
ฮะ
เออ
ว่าเท่าจิ
กำลังพอดีใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
ไป
น่ะ
ถามเนี่ยเท่าๆจังสี่เอลดีบ่นี่
ฮะ
ฮะ สุดยอดเลยจีโอเคเลยจีแม่
เสียงปรบมือกับแอนอรดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณความหักความเมตตาจากพี่น้องเดชอุดมค่ะพี่น้องไกลเคียงที่มาให้กำลังแรงใจมาอุบลมาได้ก็อบอุ่นตลอดแล้วก็พี่น้องนำมาให้กำลังแรงใจตลอดค่ะ
ครับ พี่น้องหลายคนอยู่ทั้งบ้านวันนี้ชมไลฟ์สดด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องแฟนประจำที่ติดตามความเคลื่อนไหวของบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีมีคำถามอีกแล้ว
ค่ะ ถามว่ายังไงคะ
ไม่อยาก
เจ้าฮักแอนอิหลีบอวสัน
เอาอ้ายก็ตอบติล่ะอ้ายฮักแอนอีหลีบ่
กสิตอบว่าฮักแอนคนเดียวครับ